หลิว
นึกว่ายกอย่างอื่น
เออ เฮ้ยก็เห็นยกอยู่นะ
กระทะเหรอพี่เป้
กระทะแหละ
โอเค
ครับ
ปาวานก็หิวเหมือนกัน
อ่า
หิวอะไรอ่ะ หิว
เฮ้ยเฮ้ย
หิวฝีมือเชฟโอ
อ่
อ่า
อ่า
า
โอเค
แต่แต่ไม่พูดถึงไม่ได้ คือเวลาคุณเล่นเนี่ย love scene จูบกันเนี่ยนะฮะเรื่องบทจูบเลยนะ ตอนที่เป็นลุงอลันกับเจฟเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็จูบอีกแบบหนึ่งเนาะพอมาเป็นเนี่ยเชฟโอบกับปาวานคุณมีความรู้สึกจูบแตกต่างกันไหมตอนจูบกันเนี่ย
ครับ ต่างไหม
บทอะต่าง
บทต่างคือคือต้องบอกว่าตอนลุงอลันจูบกับเจฟเนี่ยมันมีความแบบความอ่อนโยน มีความอบอุ่น ความละมุน
อ๋อ พี่จะพูดว่าเหมือนพ่อจูบลูกอะไรอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าไง
พ่อจุ๊บลูกไม่ใช่พ่อจูบ
อ๋อโอเค
แปลกๆแล้ว
โอเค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 
เองเปิดแล้วนะ
เดี๋ยวโดนตาม
โอเคโอเค
ก็ก็ด้วยความที่ลุงอลันเนี่ยลุงนะลุงนะ
ครับลุง
ลุง
ลุงอะไร
โหเน้นเลย
เจฟ ครับ ก็มีความแบบค่อนข้างต่างกันเนาะแล้วก็มันก็จะเป็น feel แบบน่ารักน่ารัก
สมมติจะมี
แต่ว่าถ้าเป็นเชฟโอบกับปาวานมันเป็นด้วยความปาวานเนี่ยทุกคนจะเห็นอยู่แล้วปาวานเขาเล่นหน้าเล่นตาเขาแบบดูมีความช่ำชองใน
อืม
เรื่องพวกนี้เขารับมือได้อะไรเงี้ยเชฟก็เลยแบบจัดให้
อืม อืม จัดหนักได้เลย
อืม
ครับผม ซึ่งตัวเจฟอะเป็นตัวละครที่เขาเรียกว่าแบบมีกำแพงสูง
อ่ะ
อ่า
มันก็เลยทำให้การจูบมันกล้าๆกลัวๆ
อ่า
เออแต่พอเป็นปาวานปุ๊บเป็นคนที่กล้าแสดงออกอยู่แล้วครับ
ครับ
ก็เลยเจอปุ๊บใส่ปั๊บครับ
เฮ้ยจักรจี้จังเจอพูดใส่ปั๊บเลยเหรอ
ใส่นี่หมายถึงยังไงอ่ะ
บทบาทสมบทบาท
เอ่อใส่ ใส่ความรักเข้าไป
อ่าโอเคโอเคใส่ความรัก
สาคาดหวัง
เข้าไป แหมคุณจะมาคาดหวังอะไรคู่คุณอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวโดนดึงหรอก
จะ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 มีก็ไม่สักทีเนี่ยจะจูบไหมเนี่ยมีไหมในเรื่องนี้จะมีจูบบ้างไหม
เฮ้ย EP นี้มีป่าวะ
ฮะ
มีป่าวะ
มีไหมเนี่ยดูไปเจ็ด EP
ถามอย่างนี้
เออบอกนี่ไม่เซอร์ไพรส์นะ
ไม่มาดูไปเจ็ด
เออ
EP จัดจัดก็ไม่จัดสักทีเนี่ยยังไง
เอ้ยของเรามันแบบว่าออกแนวแบบว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไง
อ่า
แบบว่าเล่นตัวมีความเล่นตัวนิดนึง
อ่า ครับ
ก็อาจจะมีแบบว่าจังหวะที่แบบว่าเกือบจะเกือบจะแต่ก็ยังไม่สักที
อ่าแต่ก็ก็คง
อ่า
EP นี้แหละพี่เป้
เหรอต้องลุ้นต้องลุ้นใช่ไหม
ที่เราจะได้เห็นกันต้องลุ้น
ต้องลุ้นฮะต้องลุ้น
ของคุณเอางี้ของคุณนะ
อ่า
ถ้ามันมีเนี่ยมันจะแซ่บเท่าเบอร์นู้นไหม
เฮ้ย
เอออ่าอ่าให้ขิงไม่ให้โอกาสขิง
เมื่อกี้อะไรนะจูบอะไรนะพ่อแบบ
ไม่ใช่
คนละเรื่อง
คนละเรื่องดิคนละเรื่องอ๋อจุ๊บอ๋อโอเคโอเคของ
คนละเรื่องคนละเรื่อง
ไม่ของเขาของเราจะออกแนวแซ่บแต่ของเราเนี่ยออกแนวแบบขนมหวาน
เราอะไรดี แซ่บ ขนมหว
ขนมหวาน
อืม
แต่ไม่เอาแบบร้านไมเคิลไม่มีคนไม่เข้านะ
ไม่เอาอันนั้นไม่ไม่ได้ร้านปิดตลอด
โอเคโอเค แบบหวานหวานๆละมุนละมุน
มีความละมุนนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูใน EP 8 นะฮะว่าจะละมุนขนาดไหน เดี๋ยวอาจจะได้เห็นกันนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปดูให้สาระเป็นตัวแทนแล้วกันนะครับ
ครับ
พูดถึงเรื่องของ EP ล่าสุดนี้จับตาดูอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็ EP 8 EP สุดท้ายก็จากที่ทิ้งท้ายไว้ EP ที่แล้ว ก็มาลุ้นดูว่าเชฟโอ่งเนี่ยพอรู้ความจริงอ่ะจะจัดการปาวานยังไง
อ่า
แล้วจะมีแซ่บกว่า EP ที่แล้วไหม
เฮ้ย มีอีกเหรอ ของคุณยังมีอีกเหรอ
ก็
EP เจ็ดนี่มันไม่สุดแล้วเหรอ
มันถ้ามันไม่เสิร์ฟ EP นี้มันก็ไม่ครบคอร์สเลยเหรอพี่พี่
โอ้
เฮ้ย เสิร์ฟเป็นคอร์สเลยเหรอ
เสิร์ฟเป็นคอร์สไปอีกแปดคอร์สไง
พี่
แล้วก็มาลุ้นดูนะครับว่า ไอ้คู่ยึกยักษ์เนี่ยเขาตามตื้อกันทั้งเรื่องเลย
พูดอะไรดีๆนิดนึง
ยิ่งยักษ์อะไรอ่ะ
คือพูดพูดตัวเองเนี่ยผม
ก็คุณยึกยักษ์
ยักยักษ์ไงยักมา
ยึกยักษ์เออ
โอเค โอเค
ว่าเนี่ยเมทัศน์เขาตามตื้อมาตั้งนานแล้วจะไปลงเอยกันยังไงนะครับผมก็ฝาก EP นี้ด้วย
โอเค เดี๋ยวได้ดูกันนะครับ โอเคครับ ขอเสียงให้กับทั้งสี่นักแสดงนำตรงนี้ด้วยครั
ขอบคุณครับ
บ ขอบคุณมากมากๆครับ เดี๋ยวเชิญพักผ่อนก่อนนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันนะฮะว่า EP ล่าสุดนี้จะเป็นอย่างที่เขาว่าไหม ความแซ่บ EP 7นี้จะแซ่บแบบเบอร์แล้วแล้วจะเบอร์.